ด้วยนะครับรองวันหนึ่งนะครับกับผู้จัดการอบในวัดสองตันบายไว้เลยนะครับ
พี่ยับกับน้องแก้วครับอ๋อ คู่นี้น่ารักมากครับ บ้านใกล้เรือนเคียงครับ เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นนะ
น้ำเงินพังอยู่ที่ปลายสนาม
แต่เวลามาแข่งกันจริงๆแล้วครับเอาจริงเอาจังนะฮะ
น้ำเงิน
แล้วก็เลยยกคู่ห้ามาแข่งก่อน
หลานช่างหนวด กับผู้จัดการโอ๊คครับ
ไหลเข้าไปเสียบเลยนะครับนะผู้จัดการอบไหนวะ
ขอบคุณนะทุกสำหรับทุกท่านด้วยนะฮะกดหนึ่งเข้ามานะครับกดหนึ่งเข้ามาครับ
ก็อบนี้เลยครับผมนะฮะเจอหลานลุงหนวดหนึ่งนะครับอยู่ที่น้ำเงิน ปะ ก็ยังคงเป็นนะครับสำหรับ หญิงเหล็กนะครับในฤดูกาลนี้นะครับที่เธอทำคะแนนไว้ได้มากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามไหน สนามนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจะมาดูกัน
มาดูครับ หลานช่างหนวดกับผู้จัดการโอ๊คครับโอ้น้องแก้วติดเจ้าแม่ซะทีเดียวครับ
ไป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 
โอ้โห สูสีจริงๆครับบอกไม่ได้เลยว่าใครนำครับ บอกไม่ได้ครับว่าใครนำครับปลายเส้นดีกว่าครับ เหมือนหลานช่างหนวดจะวางหางก่อนหรือเปล่า
ให้ดูกล้องนะฮะ
ดูกล้องครับ
อ่า
ดูกล้องก่อนนะครับ
ดูกล้องครับ
ทีมเรือรองวันเมื่อกี้ ไปไปดูดูยัง
ดูกล้องครับคุณผู้ชมครับดูกล้องครับ
เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับดูกล้องแป๊บนึง
โอ้สูสีมากครับคู่นี้สูสีจริงๆครับ
เรือเรือที่พังไงแจ้งผมด้วยนะครับว่าทีมงานเขาไปดูเองหรือยังไง น้ำมันเติมน้ำมันเติม ฮะ ดูกล้อง
ดูกล้องนะฮะสูสีมากเลยทีเดียวเดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บนึงปลายสนามบอกมาอย่างนั้น
ดูกล้องอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงให้ทีมงานมาแจ้งกรรมการด้วยนะครับ
แก้วกลับมาแล้วครับ
แน่นอนว่า น้ำเงินเข้า
น้ำเงินเข้าไปฮะหลานช่างหนวดเข้าไปครับหลานช่างหนวดเข้าไปครับ หลานช่างหนวดเข้าไปครับ หลานช่างหนวดเข้าไปครับ ยับได้ครับพี่ยับเข้าไปครับ <laughs> พี่ยับชี้ พี่ยับถามลูกพี่ฮะ